สวัสดีครับทุกท่าน ผมอาจารย์เกียรติช่องคชโหรานะครับ วันนี้ก็จะมาอ่านดวงเมืองไทยประเทศไทยนะครับ สำหรับวันพรุ่งนี้คือวันที่ สิบหก นะครับ ว่าจะมีเรื่องอะไรสนุกสนุกเกิดขึ้นหรือไม่ สำหรับผู้ที่ชอบลงทุนนะครับ เรามาอ่านภพวินาศภพปุตตะกัน ก่อนที่เราจะไปอ่านตรงนั้นนะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับ โหราศาสตร์ไทยสอนโดยผมอาจารย์เกียรตินะครับ จะเปิดรุ่นใหม่ในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้นะครับ เรียนตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งถึงประมาณเที่ยง เป็นเวลา สี่ ครั้ง สี่ เสาร์นะครับ ก็ เริ่มจากคนที่ไม่เป็นอะไรเลย ก็จะจบลงด้วยการสามารถอ่านดวงเป็นอ่านดวงได้ สนุกสนานนะครับ ส่วนความถูกต้องแม่นยำก็อยู่ที่ฝึกฝน ก็พอดีคลาสของผมได้ปิดไป สอง อาทิตย์นะครับ เนื่องด้วยเหตุการณ์สำคัญสำคัญของบ้านเมือง การเลือกตั้ง การทำอะไรต่อมีอะไรของบ้านเมืองนะครับ แล้วก็วันสำคัญหลายวันเกิดขึ้น จึงถือโอกาสหยุดไปสักสองอาทิตย์ ก็จะเปิดกลับขึ้นมาแล้วนะครับ สำหรับท่านที่สนใจจะเรียนนะครับ นี่ ข้างล่างนี่นะครับ ไลน์ ไอ ดี ของผมนะครับ ให้ติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี สมัครจองที่นั่งเลยนะครับ ท่านที่ต้องการจะเรียน สมัครเข้ามาเลยครับ จองที่นั่งเลยครับ ยังไม่ต้องรีบชำระนะครับ ท่านละ สามพัน ต่อ สี่ สี่เสานะครับ ถ้าติดต่อมาทางไลน์แล้ว ผมก็จะส่งรหัสเข้าห้องนะครับ เพราะว่าเราเรียนด้วยโปรแกรม Zoom นะครับ แล้วก็จะอัดเป็นเทปคลิปเอาไว้ทุกครั้ง ส่งให้กับท่านผู้เรียนทุกครั้งเหมือนกันนะครับ หลังจากเรียนจบไปแต่ละวันแต่ละวันนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ จองที่นั่งกันก่อน ขอบคุณครับ เอาละทีนี้เรามาฟังกันว่าดวงบ้านดวงเมืองเป็นอย่างไรบ้าง เอาละครับ มาดูกันนะครับ นี่คือดวงของเมืองไทยกรุงเทพพระมหานครนี่แหละครับ ซึ่งผูกดวงโดย พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ท่านได้ วางดวงเมืองไว้ดี ดวงเมืองนั้นจะตรงกับดวงของโลก นะครับ ลัคนาจะอยู่ที่ราศีเมษ สังเกตนะครับ ลัคนาราศีเมษ เจ้าเรือนราศีเมษนี่คือพระอังคาร เพราะฉะนั้น ตัวตนเจ้าของบ้านนี้นะครับ เป็นพระอังคาร ตัวตนของเขาเนี่ยคือเข้มแข็งกล้าหาญ มุทะลุ นักเลงซะหน่อย จิตใจเข้มแข็งนะครับ มักจะได้แก่ทหารตำรวจ นั่นทหารตำรวจ ดวงเมืองก็บอกแล้วทหารตำรวจ ผู้มีกำลัง จะเป็นผู้ปกครองบ้านเมือง และปกครองบ้านเมืองแล้วเป็นอย่างไร ก็ไปดูภพปุตตะนะครับ ลูก ประชาชนก็คือลูกของผู้ปกครองนั่นเอง ประชาชนในช่องประชาชนไม่อยู่ครับ ประชาชนจะไม่ค่อยอยู่กับที่ ประชาชนคือพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ก็มาอยู่ที่นี่ เรือนของพระอังคารก็คือประชาชนก็ผูกพันอยู่กับผู้ปกครอง ต้องอยู่ด้วยกันเสมอ แต่ว่าสามกับหนึ่งน่ะมันเป็นคู่ขัดแย้งครับ ต้องขัดแย้งกันตลอด ติดขัดขัดแย้งตีหัวกันไปตีหัวกันมาอยู่นี่แหละ เอาละครับ เราไม่ว่าเรื่องนั้น เรามาดูกันว่า หวยจะเป็นยังไง การเสี่ยงโชคนั้นคือภพปุตตะดูช่องนี้ การได้เล่นหวยคือช่องนี้วินาศ เป็นเรื่องของเทาๆ เป็นเรื่องของจะถูกต้องก็ไม่ใช่ จะไม่ถูกต้องก็ไม่ใช่ นี่ประมาณนี้นะครับ ในดาววินาศ ช่องวินาศนี้นะครับ มีดาวอยู่สี่ เอ๊ะ มีดาวอยู่สามดวงคือสี่ หก แปด สี่นี่ทำหน้าที่พูด หกนี่มีแต่ความสุข แปดก็เกเรไปวันๆ แปด สี่ เป็นคู่ที่ทำให้พูดจาไม่ค่อยตรงกับใจ พูดกับทำไม่ไม่ตรงกันเนี่ย คือดวงประเทศไทย สี่กับหก ช้อปปิ้งอย่างเดียว เที่ยวเล่นอย่างเดียว แปดกับหก มัวเมาหลงผิดหลงถูกทีก็หลงกันนาน แต่อย่างไรก็ช่าง สี่ หก เป็นธาตุน้ำ เพราะฉะนั้นยังไงซะมันก็เหลวไหล แปดนี่เป็นธาตุลม ลมน้ำอยู่ด้วยกัน คือกลุ่มเหลวไหลทั้งนั้นเลย มาอยู่ที่นี่ อ้าว ไปว่าเขากลับมาดูดวงว่าหวยจะเป็นอย่างไรนะครับ ดวงภายในนะครับ มันอยู่กับที่อย่างนี้ไปตลอด เราจะเอามาผูกดวงหวยทำไม่ได้ครับ ไม่มีทางถูกเลย ไม่มีทางใกล้เคียงด้วย ดังนั้นเราจะทำยังไง เราก็ต้องไปดูดาวจรข้างนอกแทน ยังมีโอกาสถูก ยังมีโอกาสใกล้เคียงมากกว่า มาดูนะครับ ภพวินาศไม่มีดาว งั้นเราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา ข้างในเราไม่ใช้แล้วนี่ ก็มาดูภพปุตตะ ข้างในไม่มีดาว ก็เราไม่ใช้เหมือนกัน แต่ข้างนอกมีดาว มีดาวอยู่ถึงสี่ดวง คือ สอง สาม สี่ หก คือพระจันทร์ พระอังคาร พระพุธ พระศุกร์ มาดูความหมายทีละดวงนะครับ พระจันทร์เป็นเจ้าเรือนพันธุ ความมั่นคงนะครับ แต่มันมาอยู่ตรงนี้ไม่มีมาตรฐานใดๆทั้งสิ้น จะมั่นคงหรือไม่มั่นคงมันก็ติ๊กนิดเดียว อันนิดเดียวนะครับ ต่อมาคือพระอังคาร พระอังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนนี้ ตนุตัวตน และมรณะ แสดงว่า พระอังคารเนี่ยมาอยู่ที่ภพปุตตะคือเดี๋ยวก็โอประชาชน เดี๋ยวก็ ขับไล่ออกกฎหมายกับประชาชน เอาไปนู่นอีกละกลับมานี่ ก็คือไม่มีมาตรฐานอะไรนะครับ พระพุธอยู่ที่นี่นะ นักพูดนักประชาสัมพันธ์นักคุย นักสร้างภาพพระพุธนะครับ พระพุธอยู่ที่นี่ได้มาตรฐานอ่าตัวที่หนึ่ง มหาจักร พระพุธจะฝ่าฟันขึ้นจนเป็นใหญ่นะครับ พระพุธจะแข็งแรงเป็นมหาจักรฝ่าฟันจนสำเร็จ และพระพุธอยู่ที่นี่ยังเป็นราชาโชค คือได้โชคอย่างพระราชาได้มาง่ายๆ นี่คือพระพุธ ต่อมาคือพระศุกร์นะครับ พระศุกร์เป็นเจ้าเรือนนี้กระดุมพระ และเจ้าเรือนนี้ปัตตนิ เพราะฉะนั้นดวงเมืองบอกว่า เรื่องของกระดุมพระและปัตตนิ จะได้มาง่ายๆ กระดุมพระคือการเงิน เราพูดเรื่องหวยมันก็คือโชคนั่นเอง ได้มาง่ายๆ เพราะว่าไม่ต้องไปตรากตรำนะครับ แค่รอ สิบห้า วันแล้วก็ฟลุกได้มาทีนึง อย่างนั้น แต่มันเป็นเจ้าเรือนปัตตนิด้วย คือคนที่ล้างคู่ก็จะได้คู่นะครับ เอาละครับ ดาวทั้งหมดในภพปุตตะมีสี่ดวงนี้ และดาวจังหวะสองคือพระอาทิตย์ไปอยู่ที่นี่เป็นพันธุมั่นคงอีก ท่านที่เป็นคอหวยนะครับ ก็ ควรจะพิจารณาดาวกลุ่มนี้ ด้วยตัวท่านเองนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร เอาละครับ ดวงเมืองเรื่องหวยผมก็พูดเพียงแค่นี้นะครับ ชอบใจไม่ชอบใจ กรุณาเถอะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดี